ครับสวัสดีครับผมมานพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับมาที่ Vietnam นะครับ Vietnam เนี่ยจะมีอาหารชนิดหนึ่งทางเหนือก็ชอบทานนะเขาเรียกโซยนะฮะ โซยเนี่ยจะเป็นเหมือนกับข้าวเหนียวหรือเหมือนเป็นข้าวไร่เหนียวๆนะฮะ บางทีเหมือนกับผมว่าเขามันไม่เชิงข้าวเหนียวซะทีเดียวมันผสมกันนะฮะเป็นข้าวไร่เหนียวๆนะนี่ถนน Nguyen Huu Huan ผมไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะแต่ว่าเนี่ยชื่อถนนนะครับ อยู่ไม่ไกลจากทะเลสาบมากเดิน
นี่เป็นร้านข้าวเหนียวอ่ะ
เดินออกมาหน่อยหนึ่งอะแต่ว่า
สนใจกินป่ะ
นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเดินมาทางนี้แล้วก็ช่วงเย็นๆกลางคืนเนี่ยร้านที่เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดที่คึกคักที่สุดนะฮะ
ฮะเป็นข้าวเหนียวหน้าต่างๆของเวียด โซยเขาเรียกโซย
Xoi Yen นะฮะร้านนี้จะ นี่ครับนี่พนักงานเขามารุมมาตุ้ม เอาของนะครับส่งให้ลูกค้านะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับแล้วมีเครื่องราดหน้านะฮะเครื่องราดหน้าอย่างนี้ฮะ นี่เป็นพะโล้มีเต้าหู้นะครับ แล้วก็ตรงนู้นฮะดูตรงนู้นฮะจะมีเครื่องหลากหลายมากครับ นะครับผมซูมเข้าไป นะครับเยอะมากเลยครับ คนที่ไปทานเนี่ยเขาก็ไปเลือกสั่งเอานะใครจะเอาแบบไหนจะยังไงนะครับจะมี
Xin lỗi à, một tô bao nhiêu?
สารพัดนะ ครับหมูหยองอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลย แล้ว ก็มีอันหนึ่งที่เขาชอบก็คือเป็นประมาณว่าหมูพะโล้นะครับหมูสามชั้นพะโล้นะครับนะฮะแล้วก็มาราดตัวนี้เป็นเหมือนกับข้าวแกงหมูพะโล้ข้าวแกง
Đây là
ใส่ทรงเครื่องแต่นี้ผมโค้ดอัพลงไปมีไข่มีถั่วมีอะไรเงี้ยฮะ ก็คือเป็นข้าวเหนียว
Đây là bao nhiêu? À,
แกงข้าวเหนียวฮะก็
55.000.
แปลกแบบครับราคาก็ประมาณเริ่มต้นประมาณสัก 5-6 หมื่นบาทนะครับถ้าใครไปเวียดก็ลองทานดูครับแล้วพบกันใหม่กับ blogfeelthai.blogspot.com ครับ